นี่คือข่าวดีที่ทำให้หัวใจอบอุ่นและตื่นเต้นสำหรับอนาคตของเด็กๆในพื้นที่ห่างไกล มูลนิธิพลตตออ่างอดุลได้ร่วมมือกับสำนักพิมพ์มติชนเพื่อมอบหนังสือจำนวน สี่ร้อย เล่มรวมถึงทุนการศึกษามูลค่า หนึ่งแสน บาทให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สิบ แห่งนี้คือก้าวสำคัญในการขยายโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนในพื้นที่ชายแดนที่เข้าถึงยากแต่คุณคิดหรือว่าการริเริ่มแบบนี้เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมได้จริงๆมาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า เมื่อเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทมติชนจำกัด มหาชน ในเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะตัวแทนของมูลนิธิพลตตออดุลแสงสิงแก้วได้นำหนังสือจากสำนักพิมพ์มติชนไปมอบให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สิบ แห่งเพื่อเริ่มต้นโครงการติดอาวุธทางปัญญาที่จะนำความรู้ไปสู่เยาวชนในโรงเรียนเหล่านี้ซึ่งรวมถึงนายขันชัยบุญปานประธานบริษัทมติชนจำกัดมหาชนนายปราบบุญปาน กรรมการผู้จัดการของบริษัทและ ทีมบริหารอีกหลายคนที่เข้าร่วมงาน ในกิจกรรมครั้งนี้มูลนิธิได้เตรียมหนังสือและนิตยสารจากสำนักพิมพ์มติชนจัดสรรให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สิบ แห่งโดยแต่ละโรงเรียนได้รับหนังสือจำนวน สี่สิบ เล่มนอกจากนี้ยังได้มอบเงินสนับสนุนอีก หนึ่งแสน บาทเพื่อสนับสนุนโครงการนี้ต่อเนื่องรายชื่อโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนมีดังนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยโรงเรียนเหล่านี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ชายแดนที่ค่อนข้างห่างไกลและเข้าถึงยากทำให้การศึกษาของเด็กๆในที่แห่งนั้นมักถูกจำกัดมากยิ่งกว่านั้นการมีหนังสือดีๆเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นคอ ความคิดสร้างสรรค์และความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นในเด็กตัวอย่างเช่นหนังสือนิทานสองภาษาสามารถช่วยเด็กเรียนภาษาได้แบบสนุกสนานในขณะที่หนังสือประวัติศาสตร์ก็จะทำให้พวกเขาเข้าใจอดีตและปัจจุบันของประเทศมากขึ้นเศร้า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนายาว โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาอีสาน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมัธยมพระราชทานนายาว โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเรสสวนบ้านหวยโศก โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งลึก โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอินทรีอาสา โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านท่ากลุ่ม โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาฉลาด โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านถ้ำหิน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตะโกปิดทอง พลตำรวจเอกอดุลแสดงความเห็นว่าโครงการนี้เป็นความคิดริเริ่มที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเขาเองมติชนเป็นสื่อที่เขาคุ้นเคยมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วโดยเป็นสื่อที่มีมาตรฐานสูงและเป็นมืออาชีพเขามั่นใจว่าการสนับสนุนนี้จะสร้างประโยชน์ให้กับสังคมอย่างมหาศาลส่วนใหญ่หนังสือที่มอบในวันนี้ประกอบด้วยนิทานสองภาษาหนังสือประวัติศาสตร์หนังสือเสริมทักษะสำหรับเด็กปฐมวัยวรรณกรรมสำหรับเยาวชนและสารคดีทางวิทยาศาสตร์เป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นหนังสือที่มีคุณค่าและเก็บรักษาได้นาน เมื่อถูกถามถึงมุมมองเกี่ยวกับบทบาทของตำรวจตระเวนชายแดนในปัจจุบันที่ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงรักษาความสงบแต่ยังมีหน้าที่สร้างโอกาสทางการศึกษาและเขามองเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไร พลตำรวจเอกอดุลตอบว่าจริงๆแล้วมันสำคัญมากเพราะตำรวจตระเวนชายแดนมีโรงเรียนมากกว่า สองร้อย แห่งที่ตั้งอยู่ตามแนวชายแดนและในป่าเขาที่เข้าถึงยากแต่การนำหนังสือเหล่านี้มาส่งเสริมให้เด็กในพื้นที่จะช่วยสร้างประโยชน์ระยะยาวเขาคิดว่าโครงการนี้จะทำให้เด็กจากต่างจังหวัดมีโอกาสศึกษาที่เท่าเทียมกันและในอนาคตคนเหล่านี้จะกลายเป็นกำลังสำคัญของประเทศ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามการศึกษาที่ดีๆนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของการอ่านหนังสือแต่ยังรวมถึงการเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตจริงด้วยเช่นการเรียนรู้ทักษะชีวิต แต่ในพื้นที่ห่างไกลที่อาจเผชิญกับความท้าทายต่างๆคุณคิดว่าการริเริ่มนี้เพียงพอหรือไม่ เมื่อถูกถามต่อว่าการส่งเสริมภูมิปัญญาในพื้นที่ชายขอบจะช่วยลดช่องว่างทางความเหลื่อมล้ำได้หรือไม่ พลตำรวจเอกอดุลยืนยันว่าแน่นอนการเปลี่ยนแปลงของคนเราเริ่มต้นจากการศึกษาถ้าเราให้เด็กเข้าถึงการศึกษาที่ดีก็จะทำให้พวกเขามีศักยภาพในการพัฒนาต่อไปได้ซึ่งเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เขาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวว่าเขามาจากเด็กต่างจังหวัดมีโอกาสได้มาศึกษาในกรุงเทพและพัฒนาตัวเองจนถึงระดับปริญญาเอกเขาหวังว่าจุดนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กในโรงเรียนเหล่านี้แต่ที่นี่คือส่วนที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างบางคนอาจโต้แย้งว่าเงินและหนังสือเพียงเล็กน้อยอาจไม่เพียงพอต่อการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำที่ลึกซึ้ง ในสังคมไทยคุณเห็นด้วยหรือไม่ ด้านพลตำรวจตรีเจนรงค์สมเสถียรผู้บังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนในฐานะตัวแทนของพลตำรวจโทรุ่งโรจน์ ฐากูรปุญญศิริผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนกล่าวว่าโครงการนี้ที่มติชนร่วมกับมูลนิธิเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะเมื่อเด็กอ่านหนังสือก็จะช่วยพัฒนาทักษะการอ่านพัฒนาปัญญาและกระตุ้นจินตนาการไปด้วยโรงเรียนนำร่องทั้งสิบแห่งที่ได้รับการสนับสนุนในครั้งนี้ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในภาคกลางและจะมีโครงการต่อเนื่องเพิ่มเติมเข้ามาอีกในอนาคตเพื่อให้แน่ใจว่าผลกระทบจะยั่งยืนและแผ่ขยายออกไป และนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่างในขณะที่การริเริ่มนี้ดูน่าชื่นชมแต่บางคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องเน้นเฉพาะโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเท่านั้นไม่ใช่โรงเรียนทั่วไปในพื้นที่ห่างไกลอื่นๆคุณคิดอย่างไรการศึกษาควรเป็นสิทธิ์ของทุกคนหรือควรมีเงื่อนไขเฉพาะกลุ่มมาคุยกันในคอมเมนต์สิคุณเห็นด้วยกับการริเริ่มนี้หรือไม่ หรือมีไอเดียอื่นๆในการส่งเสริมการศึกษาที่คุณอยากแบ่งปัน